หลบนะมันมีปูนนะ ไหนปืนตั้งเต็มเอวมีไหม ลีลาลีลา มันมันเป็นมาร้านมานี่นะซื้อมาให้ ตกที่ตมนะตกที่ตมนะ มันที่ปืนมองหายนั่น ลบนิ้วลบลบนิ้วลบ ลบ โอ้โอ้โอ้เขาป้าเขาเงียบไปแล้วโอ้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 
มันเละมันเละ
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
เอ๊ะ
ดินเลยบ่หลบ
เดี๋ยวดินก็ดูดหรอก
เอาระเบิดระเบิดล้วงระเบิดมาล้วง
กินไหม กินไหม
ล้วงระเบิดมา
โมกินไหม
ลบ ลบ อะไร
กินไหมอันนี้ ยายแกะให้หน่อย
กินอะไรน้องมิว กินนี่
แม้เห็นของกินวางปืนเลยนะโมอ่ะ ใช่ไหม นู่น
ล้างก่อนแม่ล้างก่อน
นู่นไม่ได้ไม่ค่อยเห็นแกกินเลยโม โอ้โหโอ้โห
กินอะไรนะ
มันไอนะลูกอย่าไปกินพร่ำเพรื่อ เออ
โมอันนี้แหละนั่นแหละกินดูดเด้อมันดูดพี่เดินพี่ทำอย่างนี้เลย
อร่อยไหมครับ มันคืออะไรอะลูก
มันสิไอจะไปกินไม่ทั่วหลาย
มันคืออะไร นอนนอน